เหรียญยืนหลวงพ่อสงฆ์นี่ก็อยู่ในชุดเดียวกันของวัดชุมพรรังสรรค์นะครับ ที่อยู่ในชุดทูลเกล้านะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่เป็นรูปหลวงพ่อสงฆ์พิมพ์ยืนนะครับ นี่เหรียญออกแบบได้คลาสสิกดีนะครับ แกะพิมพ์อะไรก็คมชัดนะครับ นี่คมชัดมากนะครับ นี่ดูพื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ นี่ส่วนด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นรูปสถูปนะครับ เป็นรูปสถูป แล้วก็สถานที่เป็นเจดีย์ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ ออกแบบในแบบนั้นนะครับ นี่ผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ ดูหูนะครับ หูก็ต้องมีเนื้อปิ้นนะครับ นี่ รุ่นนี้ก็พบเจอค่อนข้างบ่อยนะครับ ปี 2520 นะครับ ราคาก็หลักร้อยต้นๆนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วฉีกขาดนะครับ นี่หยาบบ้างรอยใหญ่บ้างละเอียดบ้างนะครับ นี่เหรียญนี้ก็ปั๊มเกือบสุดเลยครับเหรียญนี้ นี่